ข่าวด่วนนะทุกคน ลุ้นติดมาแรงครับสำหรับรายการคุยแซบโชว์ตอนนี้นะครับเรียกได้ว่ายอดวิวเนี่ยไหลเรื่อยๆเลยนะครับและที่สำคัญสิ่งที่พวกเราโฟกัสนั่นก็คือยอดคอมเมนต์ตอนนี้ปาไปแล้ว 2,000 กว่าคอมเมนต์นะครับและคนกดไลค์ตอนนี้ครับทุกคน 12,000 คนกดไลค์ยอดวิวครับทุกคนตอนนี้กำลังไหลเรื่อยๆนะครับอยู่ที่ 23,000 ยอดวิวครับทุกคนซึ่งหลายคนก็สงสัยครับว่าทำไมยอดวิวไม่ไปเพราะว่ามันดูสวนทางกันกับยอดกดไลค์ใช่ไหมครับหลายคนก็เข้ามาถามอุ้มอิมนะครับทุกคนอันนี้น่าจะเป็นการตกใจของแอป YT หรือว่า YouTube นั่นเองครับทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยครับการที่นะครับคนเนี่ยเข้าไปกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเยอะๆเนี่ยอาจจะทำให้ระบบของ YouTube เนี่ย stun นั่นเองครับทุกคนก็เลยทำให้ยอดวิวเนี่ยไหลช้ากว่าปกติเพราะว่ามันดูย้อนแย้งใช่ไหมคนกดไลค์เนี่ย10,000 กว่าคนแต่ว่ายอดวิวเนี่ย 5,000 คนใช่ไหมครับทุกคนในช่วงชั่วโมงแรกๆและตอนนี้2ชั่วโมงครับทุกคนคาดว่าจะติดในมาแรงถ้าทุกคนยังเข้าไปดูเข้าไปแชร์กันเรื่อยๆนะครับอุ้มอิมคิดว่าไม่รอดนะครับคิดว่าติดในมาแรงแน่นอนเพราะว่า1เลยตอนนี้คือโอ้โหนะครับทุกคนยอดคนชมเนี่ยนะครับกำลังไหลขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับรายการคุยแซบโชว์ครับทุกคนเมื่อปีที่แล้วนะครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องก็ได้มีการไปออกกับทางด้านบอสโจยมนินตอนนั้นนะครับทุกคนก็ติดอันดับต้นๆในมาแรงเลยครับทุกคนก็ถือว่าแฟนกับ FC เนี่ยก็งงเหมือนกันคือตอนนั้นถ้าทุกคนยังจำเหตุการณ์ได้นะครับเหตุการณ์จะคล้ายๆกันกับเมื่อปีที่แล้วที่น้องไปออกรายการคุยแซบโชว์ช่วงแรกน่ะอันนั้นยอดวิวก็ไหลช้าเหมือนกันแต่ทีเนี้ยมันจะมาตุ้มเดียวเลยครับทุกคนอุ้มอิมเชื่อว่านะครับไม่เกินวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้เนี่ยยอดวิวก็น่าจะมีโอกาสแตะหลักแสนอยู่นะครับทุกคนสำหรับคุยแซบโชว์ในวันนี้เพราะฉะนั้นลุ้นในมาแรงกันนะครับแฟนๆก็มีการส่งให้อุ้มอิมข่าวกระแสดูนะเพราะว่าเมื่อ2ชั่วโมงที่ผ่านมานั้นน่ะ ยอดวิว 5,000 ยอดวิวเท่านั้นแต่ยอดกดไลค์เนี่ยทะลุหมื่นไปแล้วนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นมันดูสวนทางกันเนาะอย่างที่อุ้มอิมข่าวกระแสบอกว่าอัลกอริทึมของ YouTube เนี่ยอาจจะงงว่าเอ๊ะวันนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมคนแห่มากดไลค์เยอะจังทำไมคนแห่มาดูเยอะจังทำไมคนแห่มากดแชร์เยอะจังก็น่าจะเป็นอัลกอริทึมที่มันยังงงนะครับสำหรับ YouTube เนาะเพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนเข้าไปดูกันเรื่อยๆนะอุ้มอิมแนะนำว่าเข้าไปดูเรื่อยๆแล้วก็อาจจะเข้าไปดูปุ๊บแล้วก็ออกแล้วก็เข้าออกแบบถ้าตั้งวนไปมันก็อาจจะแบบว่าไม่แบบเขาเรียกว่าอะไรเขาไม่นับยอดวิวหรือเปล่านี่อิมก็ไม่แน่ใจนะครับทุกคนก็เพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนเข้าไปชมเรื่อยๆอุ้มอิมก็ดูเรื่อยๆนะเพราะว่าอุ๋งอิงน่ารักมาก สำหรับวันนี้นะครับทุกคนแล้วน้องตอบคำถามได้ดีมากๆครับทุกคนและทุกสิ่งทุกอย่างที่ตอบนะคือความจริงทั้งหมดนะครับน้องก็เผยนะครับในรายการว่าคนที่ไม่เคยชอบน้องเนาะอุ๋งอิงก็คือแบบนะน้องไม่มีพิษไม่มีภัยกับใครน้องก็พูดเอาไว้แบบนั้นครับทุกคนน่ารักมากๆสำหรับอุ๋งอิงครับทุกคนวันนี้ทำให้เราได้ไปฟังหลายประโยควนไปวนมาวันนี้ก็มีคนนะเข้ามาคอมเมนต์ในช่องอิ่มข่าวกระแสเหมือนกันบอกว่า อุ้มอิ้มวันนี้แม่เข้าไปดูประมาณแบบโอ้โหเกิน100รอบแล้วคือดูวนไปวนมาอยู่เพราะว่าลูกสาวน่ารักเหลือเกินและชอบในการตอบคำถามของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจากพิธีกรใช่ไหมครับและวันนี้ต้องขอชื่นชมเนาะพิธีกรทำการบ้านดีมากๆเลยอ่ะการถามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแต่ละสิ่งคือเหมือนเขาติดตาม story เรื่องราวน้องมาตั้งแต่แรกเลยพอเราได้เห็นพิธีกรได้มีการสอบถามน้องอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนและโอ้โหมิมชื่นชมนะพี่ชมพู่นะครับแล้วก็พี่บูมแล้วก็พี่ธัญญาธนเรศเนาะที่ต้องบอกว่าทำการบ้านดีมากแล้วพี่ธัญญาเป็นดาราซูเปอร์สตาร์แต่ว่ารู้เรื่องของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงดีมากครับทุกคนแล้วก็แบบโอ้โหแอบตกใจอยู่เหมือนกันวันนี้ที่พี่ธัญญาได้มีการสัมภาษณ์น้องและพิธีกรแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็น professional เนาะคำถามไหนที่ ตอบไม่ได้เนี่ยเขาจะตัดบททันทีแล้วก็เปลี่ยนเรื่องทันทีนี่คือไหวพริบนะครับของพิธีกรก็คือจะไม่ให้ช่วงเวลามัน dead air ก็จะปล่อยให้แบบว่าโอ้โหอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคิดนิดนึงพอน้องแบบไม่ตอบแล้วเขาก็จะเปลี่ยนเรื่องเลยเพราะว่าคำถามนั้นน่ะน้องอาจจะตอบไม่ได้นั่นเองวันนี้เราก็ต้องขอชื่นชมนะไม่ว่าจะเป็นไหวพริบของน้องอุ๋งอิ๋งเองหรือว่าไหวพริบของพิธีกรเองหรือว่าบอสโจยมนินทร์เองที่พูดได้ดีมากๆเลยวันนี้ครับทุกคนนะและเราก็ต้องบอกว่าโอ้โห พิธีกรเนี่ยคือแบบว่าถามแบบอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือแบบดีมากนะครับถามดีมากจริงๆแล้วก็แต่ละเรื่องที่ถามเนี่ยอย่างที่บอกว่ารายการเขาคอนเซปต์คือคุยแซบโชว์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วรายการของเขาเนี่ยต้องเน้นความคุยแซบเป็นหลักนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นคำถามเด็กๆไปอะไรอย่างเงี้ยรายการนี้เขาไม่ถามอยู่แล้วเขาจะถามรายการที่แบบว่าปังๆหรือว่า คำถามที่เป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนแล้วก็วันนี้เนาะเราได้เห็นอีกหนึ่งแง่มุมเลยจากปีที่แล้วถึงปีนี้นะครับเราจะเห็นแบบว่าต่างแง่มุมมากๆครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งกับบอสโจเนาะต้องบอกว่าอุ้มอิ้มเนี่ยลุ้นนะให้คุยแซ่บโชว์ติดหนึ่งในมาแรงครับทุกคนถ้าติดมาแรงนะรับรองว่าเขาเชิญไปออกตลอดเวลาแน่ คุยแซ่บโชว์ไม่ใช่จะไปออกกันง่ายๆนะทุกคนต้องดังจริงมีกระแสจริงเปรี้ยงจริงจะสังเกตได้ว่าเขาเชิญแต่ดาราไปศิลปินดาราที่มีกระแสเท่านั้นเน้นที่มีกระแสแล้วก็ต้อง เป็นไวรัลแล้วก็ต้องเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบแซ่บด้วยอย่างเรื่องราวที่ผ่านมาครับที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปกราบหลวงปู่ศิลาแล้วเป็นไวรัลในโลกโซเชียลครับทุกคนซึ่งคนแห่แชร์กันเยอะมากๆเลยนะครับและบอสโจก็เผยว่าท่านเนี่ยขอเองเนาะท่านขอเพลงเองสำหรับน้ำตาหล่นบนที่นอนหรือน้ำตาหล่นบนขอบเตียงที่หลวงปู่ศิลาเนี่ยได้มีการ เขาเรียกว่าอะไรขอกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในวันนั้นนะครับทุกคนวันนี้ก็คือเคลียร์หลายๆสิ่งมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาลัยต่างๆวันนี้อุ๋งอิ๋งเป็นคนที่มีชาญฉลาดในการตอบนะครับน้องก็รู้ว่าอะไรจะต้องตอบอันไหนจะไม่ตอบอะไรเงี้ยน้องเก่งมากๆครับมีหลายเรื่องหลายราวมากๆแล้วก็วันนี้นะครับอิมขอชื่นชมเนาะทีมงานทุกๆคนเลยก็ต้องบอกว่าภาพสวยมากแล้วก็อุ๋งอิ๋งน่ารักมากวันนี้ก็จะเป็นทางด้านทีมงานนะครับของ ของช่องวัน 31 เนาะเป็นคนที่แต่งหน้าให้กับน้องวันนี้ น่ารักแล้วก็มีออร่าสุดๆครับทุกคนยิ่งไปเจอไฟ ในสตูดิโออุ๋งอิงก็ยิ่งน่ารักมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ และวันนี้ครับทุกคนต้องบอกว่าอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจเนาะให้กับน้อง ตอนนี้เดินทางกลับมาที่อีสานแล้วเพราะว่าน้องจะต้องไปรับเชิญของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับของคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับทุกคนแล้วก็ อันนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็น่าจะมีการพักหรือเปล่าน่าจะพักอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะครับทุกคนก็ต้องมา รอติดตามกันแล้วก็บอสโจไม่ได้ไปด้วยนะ เพราะว่าบอสโจเนี่ยมีคุยเรื่องขายอ้อนะครับมีคุยงานภาพยนตร์ต่างๆ นั่นเองนะครับก็ขอเป็นกำลังใจนะครับเนาะให้กับ บอสโจยมนินทร์นะครับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณไปยังรายการคุยแซบโชว์แล้วก็บอสโจเผยอีก 3 ปีให้อุ๋งอิงเป็นศิลปินเดี่ยว เล่าวินาทีนะครับถวายเสียงหลวงปู่ศิลานี่ สุดยอดมากอุ้มอิมเชื่อว่าทีมงานเป็นแฟนคลับน้องอุ๋งอิงเยอะนะทีมงานคุยแซบโชว์เนี่ยนะครับทุกคนเพราะว่ารู้เรื่องหมด แล้วสคริปต์อะไรต่างๆ คือแบบนะเหมือนแบบให้พิธีกรคือแบบโอ้โหเรารู้เลยว่าติดตามน้องแน่นอน ทีมงานของคุยแซบโชว์เนี่ยต้องเป็น FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์อีกเช่นเคยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสได้ โดยการไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับนะครับที่ให้การ support อิ่มข่าวกระแสเสมอมาเนาะไม่ว่าอะไรยังไงก็แล้วแต่คืออยู่ด้วยกันมานานมากๆ ก็ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับจริงๆนะครับที่ให้การ support อิ่มอีกหนึ่งช่องทาง ขอบคุณมากมายจริงสำหรับคลิปนี้ฝากด้วยนะครับรักทุกคนครับ